แม่รักลูกยิ่งสิ่งใด ลูกวอนขออะไร แม่ให้ดังปรารถนา
วันนี้ พระวรสารได้พูดถึง บุคคล ที่สำคัญอยู่อย่างน้อยสองคน คือพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็ศักเคียส และได้พูดถึงสถานที่ ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ก็คือเมืองเยริโก วันนี้จะพาพี่น้องเดินทางออกจากประเทศอียิปต์ ผ่านถิ่นทุรกันดาร แล้วก็ มาถึงเมืองเยริโก เราก็จะพาไปพบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ได้พบกับศักเคียส พี่น้องที่รัก เมื่อโมเสส นำชาวอิสราเอล ออกจากประเทศอียิปต์ นะแล้วก็เดินทางผ่านถิ่นทุรกันดาร เขาก็ มาเข้าสู่แผ่นดินคานาอานหรือว่าแผ่นดินปาเลสไตน์หรือว่าแผ่นดิน อิสราเอล เมืองแรกนะครับที่ โมเสสนะ มอบให้โยชูอานำชาวอิสราเอลเข้ามานั้นก็คือเมืองเยริโก เมืองเยริโกนั้นถือว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดนะครับเป็นเมืองที่มีอายุกว่า 10,000 ปี และเป็นเมืองที่อยู่ต่ำที่สุดนะอยู่ติดกับทะเลตายพี่น้องก็ทราบว่าทะเลตายนั้นเป็นทะเลที่อยู่ต่ำที่สุดเป็นทะเลที่เค็มที่สุดและเมืองเยริโกซึ่งอยู่ริมทะเลตายนั้นก็เป็นเมืองที่อยู่ต่ำที่สุด เมืองเยริโกดังที่ว่าไปแล้วนะครับเป็นเมืองแรกที่ โยชูอาซึ่งเป็นผู้นำชาวอิสราเอลต่อจากโมเสส ได้นำชาวอิสราเอลเข้ามายึดครอง พี่น้องสังเกตนะครับว่า หมายเลข15 16 17 18นะ ที่วงกลมสีแดงนั้นเป็นเส้นทาง สุดท้าย ที่โยชูอานำชาวอิสราเอลประมาณ1 ล้านคน2 ล้านคนนะครับเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา การที่เขาเข้ามาแล้วก็พบเมืองแรกก็คือเมืองเยริโกนั้น เขาไม่ได้สู้รบ กับคนที่อยู่ในเมืองเยริโกโดยตรง ทำไมยังเป็นอย่างนั้นพี่น้อง เพราะว่าเขาบอกว่าเมืองเยริโกนั้นนะครับมีประชาชนที่ มีความเข้มแข็ง เมืองก็มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะนั้นเยริโกรู้ว่าชาวอิสราเอลบุกมาเขาก็เตรียมพร้อม แล้วก็มีกำแพงเมืองสองชั้น เพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ชาวอิสราเอลนั้นจะเข้าไปตีเมืองเยริโกแล้วก็เอาชนะ เพราะว่าเขามีป้อมปราการนะที่เข้มแข็ง แต่ว่าชาวอิสราเอลเดินทางมาโดยการนำของพระเป็นเจ้า นะเขาก็นำหีบพระบัญญัตินะครับเดินรอบ เมืองเยริโก6 วัน วันละรอบพอถึงวันที่7เขาก็เดินรอบเมืองเยริโกแต่ว่าเดิน7รอบ พอถึงรอบที่7ของวันที่7ไม่ได้ใบหวยนะครับ รอบที่7ของวันที่7ปรากฏว่ากำแพงเมืองเยริโกนั้น พังคลืนลงมา ชาวอิสราเอลสามารถยึดเมืองเยริโกได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ นะครับโดยอาศัยฤทธิ์อำนาจของพระเป็นเจ้า เมืองเยริโกในพันธสัญญาเดิมนะเป็นเมืองที่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา พี่น้องเคยได้ยินว่าพระเยซูคริสต์เจ้าหลังจากที่พระองค์รับพิธีล้างจากนักบุญจรที่แม่น้ำจอร์แดนแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จไปเข้าเงียบในถิ่นทุรกันดาร และหลังจาก40วัน40คืนแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าถูกจอมมารปีศาจมาล่อลวงนะ ล่อลวงที่ไหนนี่แหละครับล่อลวงที่ภูเขาที่พี่น้องเห็นในวันนี้ก็คือภูเขาแห่งการประจน แล้วก็ที่เมืองเยริโกนี้นะครับก็มีน้ำพุเอลีชา นะแล้วก็น้ำพุแห่งนี้ก็มีรสกร่อยจริงๆเดิมนะมีรสเค็มแต่เอลีชานั้นได้ พยายามที่จะทำให้น้ำแห่งนี้นะครับสามารถที่จะใช้การได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าในพันธสัญญาใหม่เป็นยังไงเมืองนี้ เมืองเยริโกในพันธสัญญาใหม่นะครับเป็นเมืองที่พระเยซูคริสต์เจ้าเดินผ่านบ่อยๆ พี่น้องดูตามเส้นทาง สีน้ำเงินนะพระเยซูเจ้าเดินจากแคว้นกาลิลีที่อยู่ทางเหนือ จะมากรุงเยรูซาเล็มก็จะต้องผ่านเมืองเยริโกเยรูซาเล็มนั้นจะอยู่ห่างจากเมืองเยริโกประมาณ40กิโลเมตร แต่ว่าถ้าพี่น้องดูแบบนี้เหมือนกับว่าเยรูซาเล็มต่ำกว่าเมืองเยริโกไม่ใช่นะครับเมืองเยรูซาเล็มสูงกว่าเมืองเยริโก นะแล้วก็ทางจากเยรูซาเล็มมาเยริโก ทางจากเยริโกไปสู่กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็ชุกชุมไปด้วยโจรผู้ร้ายดังที่เราได้ยินเรื่องชาวสมาริตันผู้ใจดีที่ถูกโจรปล้นนะครับเป็นเส้นทางเดียวกัน คำว่าเยริโกนะครับหมายถึงดินแดนที่มีความหอมดินแดนแห่งความหอม ทำไมจึงมีความหอมพี่น้องเพราะว่าเมืองเยริโกนั้นเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นจึงมีพืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้นมากมาย เพราะนั้นพืช แต่ละชนิดนั้นก็มีเกสร มีดอกเพราะฉะนั้นเมืองนี้จึงอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของเกสรดอกไม้ เป็นเมืองพระจันทร์นะแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยต้นปาล์ม นะต้นปาล์มที่สำคัญก็คือปาล์มชนิดของอินทผลัมเพราะฉะนั้นอินทผลัมที่มีคุณภาพนะที่อิสราเอลเขาส่งออกก็คืออินทผลัมจากเมืองเยริโกนะครับซึ่งมีคุณภาพดีมากนะครับนักประวัติศาสตร์ที่ชื่อโยเซฟุสนะครับ ได้บอกว่าเมืองเยริโกนั้นเป็นดินแดนของพระเจ้า และถือว่าเป็นเมืองที่มั่งคั่งที่สุดนะในอิสราเอลในปาเลสไตน์ และเมื่อมั่งคั่งที่สุดเนี่ยนะครับก็เก็บภาษีได้มาก เพราะฉะนั้นในพระวรสารในวันนี้นะครับซักเคียส ซึ่งอยู่ที่เมืองเยริโกเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นคนเก็บภาษีธรรมดานะครับแต่ซักเคียสนั้นเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีในเมืองที่มีความมั่งคั่งที่สุดในปาเลสไตน์เนี่ยนะครับในอิสราเอลเนี่ย พี่น้องคิดว่าเขาจะร่ำรวยขนาดไหน ขนาดคนเก็บภาษีอย่างแมทธิวธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับยังร่ำรวยสะดือปลิ้นเลยนะครับ แต่สำหรับซักเคียสเนี่ยนะ เป็นหัวหน้าคนเก็บภาษี และเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีของเมืองที่มีความมั่งคั่งที่สุดในประเทศอิสราเอล ดูคิดดูนะครับว่าเขาจะร่ำรวยขนาดไหน แต่นะครับพี่น้องมาดูนะครับ ซักเคียส แม้จะมีเงิน แม้จะร่ำรวย แต่ซักเคียสไม่มีความสุข เพราะอะไรครับตามที่พี่น้องได้ทราบแล้วว่าชาวยิวนั้นเกลียดชังคนเก็บภาษี แล้วก็จัดคนที่เก็บภาษีเนี่ยนะครับให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในชนชั้นเดียวกันกับโจรและฆาตกร เพราะฉะนั้นการที่ซักเคียสมีเงินมากนะครับเขาอาจจะเป็นทาสของเงิน นะเพราะฉะนั้นเงินนะ เป็นทาสที่ดีนะครับแต่ว่าเป็นนายที่เลวถ้าเมื่อไหร่ที่ซักเคียสเป็นนาย ของเงิน ซักเคียสก็จะมีความสุขเพราะว่าเขาสามารถที่จะใช้เงินอย่างถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ที่เขาเป็นทาสของเงิน เขาถูกเงินนั้นบัญชาการในชีวิตของเขา เขาจะมีความทุกข์เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวที่บอกว่าเงินเป็นทาสที่ดี นะเงินเป็นทาสที่ดีแต่เป็นนายที่เลว นะเงินเป็นทาสที่ดีแต่เป็นนายที่เลวเพราะฉะนั้นซักเคียสไม่มีความสุขนะครับ ซักเคียสรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ใช่โดดเดี่ยวผู้น่ารักนะครับ โดดเดี่ยวผู้น่าเกลียดเพราะว่าไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย เพราะว่าเขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้โกง ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศต่อชาติถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่ทรยศต่อพระเจ้า เพราะว่าการเสียภาษีสำหรับชาวยิวแล้วต้องเสียภาษีให้พระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่เสียภาษีให้กับโรมให้กับคนต่างชาติ เพราะฉะนั้น เงินทองไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับชีวิต เงินทองไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับชีวิตของมนุษย์ เพราะนั้นเงินซื้อความสุขไม่ได้ เราเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่าเงิน ซื้อการประจบสอพลอได้ แต่ซื้อความภักดีไม่ได้ เงินซื้อความสุขไม่ได้แต่อาจจะซื้อความสนุกได้ เพราะนั้นซักเคียสโดดเดี่ยวไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วยนะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จมานะครับ ที่เมืองเยริโก ซักเคียสก็ไม่ปล่อยโอกาส ให้หลุดลอยไปโอกาสดีๆอย่างนี้เพราะอะไรเพราะซักเคียสคงจะไตร่ตรองชีวิตนะครับไตร่ตรองชีวิตว่าโอ้นะเราเนี่ยนะเป็นคนรวยแต่ไม่มีคนคบเราเป็นคนรวยแต่ไม่มีความสุขแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นซักเคียสไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยเพราะว่าซักเคียสอะไรครับซักเคียส ไตร่ตรองชีวิต และพบว่าทรัพย์สมบัติที่เขามีเนี่ยนะครับ ร่ำรวยมหาศาลแต่ไม่ได้ทำให้เขาอิ่มใจ พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นนะครับที่เป็น บุคคลที่สำคัญ เป็นผู้ที่เติมเต็มชีวิต ส่วนที่ขาดหายไป ทำให้เขาอิ่มใจ แบงค์ที่พี่น้องเห็นในนี้เป็นแบงค์ของ อิสราเอลนะครับ500เชเคลนะครับ ก็มีค่า คูณ9บาทเศษๆเข้าไปนะครับ เพราะนั้นซักเคียสเองไตร่ตรองชีวิตนะและพบว่านะทรัพย์สมบัติในโลกนี้นะครับมันไร้แก่นสาร นะเขาคิดว่าแหมเรานะเขาเรียกว่าบ้าหอบฟางไปคว้าสิ่งที่เป็นเปลือก แต่สิ่งที่เป็นแก่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะนั้นเมื่อไตร่ตรองแล้วซาเคียสไม่ได้ไตร่ตรองธรรมดานะครับซาเคียสมุ่งไปสู่การปฏิบัติไม่ใช่คิดเท่านั้น คิดเท่านั้นนะไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้แต่ซาเคียสมุ่งไปสู่การปฏิบัตินะครับนะแม้ว่าฝูงชนจะเกลียดชังเขาแต่ซาเคียส ฝ่าฝูงชน นะในพระวรสารนะครับในพระวรสารต้องการจะบอกว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาที่เมืองเยริโกนั้นพระเยซูเจ้าตอนนั้นมีชื่อเสียงมากนะครับมีคนติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีคนอยากใกล้ชิดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซาเคียสเองนะครับก็ออกจากด่านเก็บภาษีนะครับก็มาเพื่อจะดูองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกันแต่ว่าซาเคียสนะครับนะเขามีรูปร่างเตี้ยนะครับเขาจึงวิ่งไปข้างหน้าเพราะว่าเชื่อว่าพระเยซูเจ้าจะเดินไปข้างหน้าเส้นตามเส้นทางนั้นนะครับเขาฝ่าฝูงชนพี่น้องลองคิดดูว่าคนหนึ่งที่ถูกสังคมรังเกียจแล้ววิ่งฝ่าฝูงชนน่ะ อาจจะโดนหมัดเท้าเข่าศอกนะ โดนรุมประชาทัณฑ์ว่าไอ้คนนี้กูเกลียดมึงมานานแล้วนะได้โอกาสแล้ววิ่งเข้ามาหาเท้าหาศอกหามือเนี่ยนะหาค้อนเนี่ยหาไม้หน้าสามเนี่ยนะอาจจะโดนตุบตับตุบตับตุบตับนะ แต่ซักเคียสไม่กลัวเห็นไหมครับซักเคียสนั้นเมื่อไตร่ตรองแล้วลงสู่การปฏิบัติวิ่งนำหน้าฝ่าฝูงชนไปตามองค์พระไปดักหน้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซักเคียส อ้วนเตี้ย ไม่ทราบเหมือนใครนะครับอ้วนเตี้ย แต่มีความพยายามสูง นะเขาจึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เห็นไหมครับเพื่อจะพบองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับศักเคียส เอาชนะ ข้อจำกัดของตัวเอง เตี้ยนักใช่ไหม ฉันปีนต้นไม้ก็ได้ เห็นไหมครับนอกจากฝ่าฝูงชนแล้วนะครับศักเคียสยังปีนขึ้นไปบนต้นไม้พี่น้องลองคิดดูนะครับคนอ้วน คนเตี้ยนะครับมันปีนต้นไม้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้องลองคิดดูนะครับลองไปปีนต้นจามจุรีหน้าวัดดูนะครับมันปีนยากยากมากๆนะครับนะแต่ศักเคียสก็ปีนขึ้นไปเขาฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเพื่อที่จะได้พบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จากนั้นยังไงครับ ศักเคียสสารภาพ และกลับใจ ศักเคียสบอกว่าพระเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะยกทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้แก่คนยากจนและสำคัญนะครับถ้าข้าพเจ้าโกงสิ่งใดของใครมาข้าพเจ้าจะคืนให้4 เท่า พี่น้องตามกฎหมายของชาวยิวนะครับถ้าใครโกง อะไรของใครมาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณอยากจะคืนสู่สังคมเนี่ย คุณต้องคืนสิ่งนั้น คืนสิ่งนั้นแต่ศักเคียสไม่ใช่คืนธรรมดาคืนให้4 เท่า คืนให้4 เท่า นะเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าพระองค์รู้ว่าศักเคียสเนี่ยสำนึกผิดกลับใจจริงๆนะเขาต้องการที่จะไม่ใช่ทดแทนเท่ากับที่เขาได้ทำความเสียหายกับคนอื่นแต่เขาทดแทนมากกว่านั้นอีก ตั้ง 3-4 เท่า เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเห็นถึง ความสำนึกผิดกลับใจของศักเคียสจริงๆนะครับและพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนะพระองค์เป็นองค์แห่งความรักนะครับพระองค์ให้โอกาสศักเคียสอย่างมากโดยที่ศักเคียสเองก็คาดไม่ถึงนะครับเพราะว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จมา ถ้าเป็นอาจารย์ปกตินะครับอาจารย์ก็บอกว่า มึงอ่ะ ขี้โกง สังคม ไม่สนใจ ข้าก็ไม่สนใจ ใช่ไหมครับแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเห็นไหมครับอันนี้ภาพนี้นะครับพี่น้องเห็นนะครับพระเยซูคริสต์เจ้ายื่นมือ ศักเคียสนะครับเห็นแต่หนวดใช่ไหมนะ หมกอยู่ในนั้น นะจริงๆอาจจะเป็นว่าเขาเตี้ยกิ่งไม้มันยาวมันสูง นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ยื่นมือนะครับ พระองค์ให้โอกาสศักเคียส ที่สำคัญนะครับ พระเยซูเจ้าไม่รังเกียจหัวหน้าคนเก็บภาษีคนนี้พระเยซูเจ้าบอกว่ายังไงรีบลงมา เราจะไปพักที่บ้านของท่าน การเข้าพักที่บ้านของใครคนใดคนหนึ่งนะครับหมายถึงการเข้ามามีส่วนในชีวิต ในขณะที่ยิวทั้งหลาย รังเกียจศักเคียส แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของศักเคียส เห็นไหมครับพระเยซูเจ้าให้โอกาส เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าให้โอกาสแล้วพระเยซูเจ้าก็ให้โอกาสเราด้วยที่คุณพ่อเริ่มต้นว่าชีวิตเราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน นะพระเป็นเจ้าให้โอกาสเรามากเท่าๆกับที่เรามี อากาศหายใจ เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของโอกาสนี้ เหมือนกับที่ศักเคียสเห็นคุณค่าของโอกาสนี้ที่พระเยซูเจ้าให้ พระเยซูคริสต์เจ้าให้อภัย พระเยซูเจ้าบอกว่าความรอดพ้น มาสู่ บ้านหลังนี้แล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าใช้คำว่าบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้หมายความว่าความรอดพ้นมาสู่ศักเคียสคนเดียวศักเคียสคงจะมีภรรยา มีลูก มีบริวาร เพราะฉะนั้นการกลับใจของหัวหน้าครอบครัว ทำให้คนทั้งบ้าน ได้รับความรอดด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระวรสารขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าถ้าเราไตร่ตรองดีๆนะครับโอ้มันลึกซึ้งมาก นะเพราะฉะนั้นการทำดีของคนหนึ่งก็ทำให้คนอื่นๆได้ความดีด้วย ได้ความดีด้วยนะเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าให้อภัยความรอดมาสู่บ้านหลังนี้แล้วเพราะคนนี้ก็เป็นบุตรของอับราฮัม แสดงว่าอะไรแสดงว่าบุตรของอับราฮัมนั้นก็มีคนดี มีคนไม่ดี คนดีก็โอเคเขาก็รอดไปแล้วส่วนคนไม่ดีพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็มากอบกู้ให้โอกาส ให้โอกาส พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ซ้ำเติม นะเพราะนั้นพ่อจะพูดเสมอว่าคนล้มข้าม ไม้ล้มข้ามได้คนล้มอย่าข้าม พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ซ้ำเติม แต่พระเยซูคริสต์เจ้าช่วยเหลือพระองค์บอกว่าบุตรแห่งมนุษย์มาเพื่อแสวงหาและช่วยเหลือ ผู้ที่เสียไปให้รอดพ้น ถ้ามองดูศักเคียสเป็นคนที่เสียไปแล้วแหละ ถ้ามองโดยสายตามนุษย์คือว่า เอาคืนไม่ได้แล้ว เน่าแล้วเสียแล้ว แต่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าเรามาช่วยผู้ที่เสียไปให้รอดพ้น ไม่ใช่รอดอย่างเดียวนะครับพ้นด้วย ทำไมจึงใช้คำว่ารอดพ้นพี่น้อง เขาบอกว่าคำนี้มันมาจากคุณพ่อทัศนัย ปกติเราใช้คำว่ารอดเฉยๆรอดเฉยๆนะ พ่อทัศนัยก็บอกว่าทำไมคุณพ่อใช้คำนี้ พ่อทัศนัยบอกว่าที่ใช้คำนี้เพราะว่า มีครั้งหนึ่งขับรถไป ปรากฏว่า ไปคล่อมสุนัขสุนัขมันตัวเตี้ยนะครับไปคล่อมมันก็หลบปุ๊บนะหลบนะปรากฏว่ามันหลบไปเนี่ย มันรถมันยังไม่พ้นอ่ะมันโผล่หัวขึ้นมานะครับโดนปักเลยนะนี่เขาเรียกว่ารอดแต่ไม่พ้น ตายเลยนะครับ เรียกว่าเดสมอลเล่เลย ถ้ามันจะรอดแล้วพ้นด้วยมันต้องหลบปุ๊บใช่ไหมครับรถผ่านไปมันจึงโผล่ขึ้นมานี่เขาเรียกว่ารอดแล้วก็พ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเห็นภาพพจน์นะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการจะบอกว่านะคนคนนี้นะครับแม้ว่าจะ ชั่วช้าแต่ว่าเขากลับใจนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ช่วยเขาให้รอดพ้นได้เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าแม้ว่าจะ เกลียดบาปแต่พระองค์ไม่เกลียดคนบาป ก็ลำพึงไตร่ตรองพี่น้อง คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไร นะแสดงว่าคนที่เคยทำอะไร ก็ต้องผิดพลาด คนเราชั่วจะทีดีจะทนพระเจ้าให้โอกาสทุกคนเพื่อปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ความผิดพลาดจึงไม่สามารถทำลายคนที่อยากแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น แม้ศักเคียสจะเคยเป็นคนบาปแต่เมื่อได้พบกับพระเยซูคริสต์เจ้าเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เรา ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เราได้เปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นหรือยัง ขอพระเป็นเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
แม่พลีได้ทุกเวลา ใครเล่านา รักเราเท่าแม่รักเอ่ย ยอดสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเราพวกลูกที่อ่อนแอ แม้มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอ้พระแม่คอยช่วยเรา โอ้แม่มารีราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเทิดเทินพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนามในวันนี้เอ่ย ขอให้ลูกอย่าทำความชั่ว บาปเมามัวอย่าได้กลัวสู้มัน อย่าหนีจงสู้สุดชีวัน แม่เป็นประกันบาปมันจะพ่ายแพ้